เรื่องของการเก็บสินค้านะครับนอกจากในโกดังผลิตสินค้าที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าล้นสต็อกนะครับไม่มีที่เก็บนะครับเราจะต้องพากันมาเก็บข้างนอกเลยครับอย่างเหล็กนะครับอย่างเหล็กก็อันนี้เตรียมรอส่งนะครับหลังจากเก็บแล้วเตรียมรอส่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวเสานะครับเป็นตัวเสานะครับซึ่งนอกดาวน์ที่เราทำเนี่ยครับบ้านนอกดาวน์ที่เราทำเนี่ยเราก็ทำเป็นออฟฟิศเวลา train ตัวแทนจำหน่ายได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่ารถนะครับรถของ Happy Franchise เองปัจจุบันเรามีรถอยู่ทั้งหมด3คันนะครับรถ6ล้อโอ้โหบักเป้งเลยครับเพิ่งลงทุนมานะครับเพิ่งลงทุนมานะครับรถ3ล้อ3คันนี่คือวันนี้นะครับพร้อมนะครับมาอยู่กันเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการไปสัมมนาต่างจังหวัดนะช่าง คนขับรถก็เลยกลับมาหมดนะฮะโอเคครับทีนี้สินค้าใหม่นะครับสินค้าใหม่ของเรานะครับสินค้าใหม่ของเราเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะฮะตัวเป็น Happy P Class ซึ่งเรากำลังทำอยู่นะครับโอเคก็ เดี๋ยวเชิญนะฮะเชิญไปดูโกดังฝั่งนู้นดีกว่าฮะเชิญโกดังฝั่งนู้นครับเชิญครับ โกดังตรงนี้ครับ อันนี้ครับอันนี้หน้าต่างนะครับอันนี้เราหน้าต่างเราแพ็คเตรียมส่งนะครับแพ็คเตรียมส่งไปติดตั้งนะครับโอเคต้นทุนของการ packing ขนส่งเนี่ยอาจจะสูงกว่านะครับแต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยจะประหยัดมากเลยนะครับมากกว่าที่ช่างจะต้องไปติดตั้งต้องไปวัดแล้วต้องไปทำหน้างานนะครับเราจะทำสำเร็จรูปทั้งนี้อย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับเหล็กนะครับปัจจุบัน เรา Happy Franchise นะครับ ทางเรามีนำเข้าเหล็กนะครับท่านสามารถเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยท่านสามารถขายเหล็กได้ด้วยนะครับอย่างโรงงานสำเร็จรูปเนี่ยตัวแปรเนี่ยเราใช้แปรโอเมก้านะฮะตัวแปรผนังเนี่ยนะครับปัจจุบันเราใช้ตัว Z นะครับปัจจุบันเราใช้ตัว Z ในการทำแปรผนังได้ด้วยนะครับทำให้ติดตั้งง่ายนะครับเหล็กที่เราใช้เนี่ยเหล็กพวกนี้จะเป็นเหล็กนำเข้าทั้งหมดเลยนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับความแข็ง 3,200 KSC นะครับจะสูงกว่าในท้องตลาดนะครับโอเคหลังจากการ test มาแล้วครับเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ ครับก็มาดูครับครับรถคันนี้นะครับเห็นเป็นผู้ชายโอเคอีกโกดังหนึ่งนะครับ นะครับอีกโกดังหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงครับ โอ้โห ต้องบอกว่าครับโอ้โหลานบักเป้ก็อันนี้เป็นผนัง APS นะครับเต็มนะครับล้นนะครับไม่มีที่เก็บแล้วครับ ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะฮะ Happy Franchise การเติบโตนี่เร็วมากนะครับจนไม่มีที่เก็บก็เลยต้องล้นหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับเจออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาดูโกดังเก็บสินค้าเราอีกที่นึงนะครับปัจจุบันนอกจากเราเก็บในโกดังตัวนี้แล้วโกดังฝั่งนู้นแล้วโรงงานผลิตฝั่งนู้นแล้วนะครับเรายังมีที่เก็บตัวหนึ่ง ต้องบอกงี้ครับ นะครับตัวตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังนี่ท่านจะเห็นตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังนะครับเพียบเลยเดี๋ยวผมพาไปดูฮะพาไปดูครับ ไปดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นเมทัลชีตนะครับ ที่เรารีดนะครับพร้อมส่ง ครับ ครับต้องบอกว่า ปริมาณเมทัลชีตที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เห็นดูเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่ต้องบอกว่า หลายสิบตัน ตรงนี้หลังจากรีดแล้วหลายสิบตันหนักมากนะครับเมทัลชีตเรียงกันเป็นตับเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นผนังของเรานะครับเป็นผนังของเราที่เรานำเข้านะครับพร้อมส่งนะครับมาดูตัวตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้นะครับ สินค้าตรงนี้นะครับ เราจะมีทั้งหมดอยู่6ตู้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าสินค้าเนี่ยที่เราสต็อกเนี่ยเต็มทุกตู้นะครับ ปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านน็อกดาวน์ต่อนะครับเชิญบ้านน็อกดาวน์ได้เลยครับอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับหลังคาเมทัลชีตที่เรา happy franchise เนี่ยจำหน่ายด้วยนะครับ จำหน่ายด้วยนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูกันครับมาดูโรงงาน happy franchise อย่างใกล้ชิดนะทุกท่านบอกว่าเอ๊ะโรงงาน happy franchise อยู่ตรงไหนนะครับ ขอดูหน่อยสิถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยโอเค เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับนี่แหละฮะตัวนั้นก็ช่างกำลังทำงานอยู่นะฮะ เลยนะครับต้องบอกว่า happy franchise เนี่ยเราทำโอทีต้องบอกว่าผ่านมาเกือบ2 เดือนแล้วครับช่างไม่ค่อยได้พักเลยนะครับ โอทีก็แล้วนะครับ เพิ่มคนก็แล้วก็ยังไม่ทันเราก็เลยใช้วิธีการใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ นะครับ เชิญครับเดี๋ยวนะฮะ นี่ก็เป็นตัว ห้องเปิดก่อนนะครับ ครับกันก็ว่ากันไปเชิญครับเชิญครับ ครับ อันนี้เป็นต้นแบบส่วนหนึ่งของห้องสัมมนานะครับ ส่วนหนึ่งของห้องสัมมนาตัวแทนนะครับ ตัวนี้เป็นบ้านนอกดาวน์ MS 05นะครับ MS 05นะครับ หลังนี้นะครับเราตัวแทนเวลาท่านเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยนะครับ ท่านสามารถใช้ MS 05เนี่ยเป็น back office ได้นะครับ อันนี้ MS MA หลังนี้เป็น MA ย่อมาจากคำว่า American Style นะครับ American Style ก็จะทำให้ ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงามนะครับ แล้วก็บ้านน็อกดาวน์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ย เป็นห้องประชุมของเรานะครับห้องนึงก็ต้องบอกว่ารองรับคนได้สูงสุดที่เราเคยทำนะครับ เกือบ 50 คนนะครับ เต็มเนี้ยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็บ้านนอกดาวน์ของเราก็อันนี้เป็น MS นะครับ MS 07นะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นพระเอกเลยนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นพระเอกของเราเลยก็ว่าได้นะฮะตัวนี้ขายดีนะครับซึ่งท่านเห็นนะครับบันไดวนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือที่เราได้พากันไปดูนะเรามีการผลิตบันไดวนด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นบ้านน็อกดาวน์ครับ MK นะครับ ซึ่งในตู้ที่ท่านเห็นนี่ก็สินค้าก็เต็มเหมือนกันนะครับเต็มไม่มีที่เก็บนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นแฮปปี้ตัวใหม่เป็น Happy Precast นะครับ เป็นผนังคอนกรีตนะครับ ซึ่งทางเรากำลังวิจัยที่ว่าน่าจะ launch เสร็จภายในปลายปีนี้นะครับ ตัวแทนทุกท่านก็สามารถเป็นตัวแทนจำหน่าย ตัวบ้านน็อกดาวน์ที่เป็นลักษณะว่าเป็นแบบปูน precast ได้เลยนะครับ ผมนะครับเฉลิมทองสุขก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ท่านติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เออใช่